ำว่ารักคำเดียวมันจบตอนไหนไม่ต้องพูดว่ารักถ้าเธอนั้นยังไม่เข้าใจพูดว่ารักคนเดียวเก็บมาช้ำคนเดียวกับเธอไปแล้ว เดินเลยเธอนั้นหายไปว่าให้คำว่ารักมันกลายเป็นวลีฮิตเธอไม่รับรักเธอบอกว่าฟักแดดคิดน้ำตามันเกยออกผมเลยไม่อยากจกสุปิกสัญญาจากนี้ไปจะไม่ทักเคยอ,อีกทั้งชีวิตอ๋อมีอาจจะกล่าวตำนานก่อนตำนานรักเพื่อนก็ดีอยู่แล้วไม่งั้นก็ห่างกันสักพักเป็นได้แค่เบสเฟรนแต่มึงไม่ได้เป็นผัวครับเรื่องของเป็นแค่เส้นกันนานโนโคโจอสุริยะจากเชกเช่นลำตับที่มีพระเอกกับตัวไรผมมันแย่เสมอเธยมองว่าไม่มีใครใครน้ำตาที่กลั้นเอาไว้ก็ไหล ยอดจากเบ้าไซสยสิ้นสุดในคำสบทดพอถึงตอนจบต้องแยกย้ายเก็บทุกเรื่องราวเอาไว้เป็นความทรงจำความรักที่ผมให้ไปจะอยู่กับเธอจนชุ่นนิรันร์คำมันอาจไม่แพ้เป็นคำสลาก็ออ l y o วันผมวังนี้เสมอจะอยู่กับเธอในทุกๆจันทร์ ขอโทษที่คิดถึงสับางครั้งมันหลือไม่ได้เจ็บใจประมาณนั้นเป็นแค่ขี้แพ้ฉันต้องทนช้ำแค่เธอไม่赖ฉันไม่ตายมากลัวว่าวันหนึ่งเธอจะหายไปกลัวว่าเรื่องของเธอจะหายไป,ยไปเก็บน้ำตาเธไม่อยากช้ำใจแค่เธอไม่เอาแค่นี้ก็ไม่ตายว,าว่ารักคำเดียวมันจบตอนไหน,นไม่ต้องพูดว่ารักถ้าเธอนั้นยังไม่เข้าใจ ว่ารักคนเดียวเก็บมาชามคนเดียวกับเธอไปแล้วเดินเลยเธอนั้นหา มีแต่คำสะบดที่ผมจดในน้ำตาว่าเรื่องลาวทั้งหมดมันเป็นกฎของเวลาจะทำอีกกี่สิบเพลงก็มีเธออยู่ในทุกๆปลาแต่กูก็แลบเธเป็นแทบตายเธอก็ไม่คืนย้อนมาให้มันเป็นโชคชะตาถึงเวลานับถอยหลังก็คนมันอยากจะไปข้งหมดสิ้นละความหวังคำว่ารักปลอมๆที่คนยังผมเคยวาดฝันทุกความรู้สึกแย่ๆที่ตัวเธอมาฝากฟังเมือนในหนังตอนจบไม่มีผมอยู่ในบท เธอทิ้งผมไปก็ได้ถ้าใจผมมันสกปรกเธอบอกว่าผมไม่ดีแต่ที่เธอทําก็เหมือนกันหมดในตอนสุดท้ายแล้วเธอก็หายไปรักให้กลายเป็นเรื่องตลกจธอกว่ารักเป็นเพียงแค่ผักป่กปกาเธอบอกให้ฉันเชื่อตลอดมาและนในวันนี้วันวนี้เธอด้ยายตาต่กลัวว่าวันเวลาจะหายไปกลัวว่าเรื่องของเธอจะหายไป